เอออยากจะเดินลงไปมันสวย
โอ้
บ๊ายบาย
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 เฮ้ย
เอาว้าวว้าวค่ะนาย
หนึ่งสองสามเอออ่ะออมข้ามมาเลยข้ามได้ไหม
ไอ้มาอย่าวิ่งนะ
เดี๋ยวตกลงไปนู่นพูดงี้
ได้นะ ไปจุบน้องหน่อย
มามามาหน่อย
บ๊ายบา
หนึ่
ย
ง นี่ตอนนี้เราอยู่ที่กังหันลมเขายายเที่ยงนะครับ
ลำคลอง
ไปข้างล่างคือลำคลอง
เดี๋ยวฟ้องไปเป็นพันอย่างนี้
เอมาโยโย่
ขาหน่อยขาหน่อย
มาก็
ไม่ต้องกด
สวย
ดูวิวดิมาดูวิวดิ
โอ้นี่
โอ้ยนี่ถนนถนน
โอ้ยมีถนนสวยที่เราผ่านมาไงเมื่อเช้าอ่ะ
เอ๊ ตอนนี้เรามากันไหนกันเนี่ย
เขายายเที่ยง
ดูกังหันอะไร
อาหารลม
กังหันลมที่เขายายเที่ยง เย็นไหมครับ มีกังหันลม
อะดูไหมคะ นี่จูไปเลยทับปิ้ว
นั่งดีนั่งดี
อุ้ยตรงนู้นก็มีอีกนะน่ะอยู่ไกลๆนู่นน่ะ มีกังหันลมอีกเต็มเลย
นั่งดีนั่งดีนั่งดี
โอเคดูนี้แหละกัน เขาใหญ่เนี่ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยมามามาถือให้มา
เอาถือเอาถือไป บายบายก่อนเร็วบายบายตอนนี้เราอยู่ทุ่งกังหันลม
เขายายเที่ยง
อ๋อนู่นนู่นนู่น ไหนเที่ยงไหนเที่ยง
ตอนนี้เรากำลังขับ
ใช่
ค่ะ
อันนี้น้องไอมีนจริงๆง่วงนอนแล้วเนี่ย
ระวังค่ะตั้งกล้อง
ฝั่งนี้จะเป็น เขื่อน ผลิตไฟฟ้า มีรถเยอะเลย
จริงก็สวย
ก็สวย
กังหันลมมันมีเสน่ห์นะ
เออ
เออ ขาพี่รักน้องเหมือนเหรอคะ พี่มานี่รักน้องจริงนะ
ตอนนี้คือคนทางเต็นท์ก็บอกหนูมาแล้วคันหนึ่งคันหนึ่ง